งานนี้เพจดังแฉพฤติกรรมแสบของนักร้องชายลืมครู ใบ้จนคนรู้และคุ้นเชียร์ละค่ะ เอาละค่ะ เพจคนดังคนลูกทุ่งโพสต์เฟซบุ๊กแฉพฤติกรรมนักร้อง โดยระบุว่านักร้องไม่ลืมครู วี เอส นักร้องลืมครู ภาพความประทับใจที่หลายคนถึงกับซาบซึ้งในสิ่งที่ตั๊กแตนชลดา แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณไม่เคยลืม ครูผู้สร้างกลายเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่ดีงามในจิตใจความเป็นคน คนดีที่ไม่ลืมครูในโอกาสที่ตอบแทน แต่ภาพมาอีกฝั่งหนึ่งของศิลปินชาย ผู้โด่งดังมี เอฟ ซี ติดตามมากมาย มีชีวิตสุขสบาย กำลังสร้างบ้านใหม่ แถมขับรถราคานับล้าน นักร้องชาย ผู้ที่หลงแสง โกยเงินจาก เอฟ ซี ไปไม่น่าต่ำกว่าหลักสิบล้าน เงินสดของขวัญ แต่วันนี้เสวยสุขกับครอบครัวช่ำๆ โดยไม่คิดจะกลับไปหาไปกราบไปดูแลครูผู้สร้าง ผู้ให้โอกาสแรกในชีวิตแม้กระทั่งวันที่สำคัญที่สุดของตัวเองที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปกราบครู เชิญครูผู้ที่เสมือนเรือจ้างพาไปส่งถึงฝั่งแล้ว วันนี้ยังไม่เคยกลับไปหาครูอีกเลย ขณะที่ครูใช้ชีวิตสบายอย่างเรียบง่ายที่บ้านสวนแบบสมถะ แซ่บไปกว่านั้นคือ ขอสัญญาคืนกับครู บอกว่าจะเลิกร้องเพลงแล้ว ทั้งที่ยังเหลือสัญญาอีกหลายปี ครูสงสารเพราะเห็นว่าจะไปรับราชการเลยคืนสัญญาให้แต่แท้จริงนักร้องจอมแสบแอบย่องไปเซ็นสัญญากับค่ายดังแบบเงียบๆ เรียกได้ว่าฉีกทั้งสัญญาฉีกทั้งหน้าครู แต่ครูเก็บความช้ำไปทำไร่ เลี้ยงวัว น้ำตาตกในแบบปลงๆ ศิษย์ได้ดีที่ไม่เคยเห็นหัวครู เขาคือใคร แม้งานนี้นะคะต้องบอกว่าแทบจะบอกมาทุกตัวเลยล่ะค่ะ อักษรย่อที่ว่ามันแทบจะชัดเจนจริงๆ แต่ที่ว่านั้นจะเป็นใครก็คงต้องใช้วิจารณญาณล่ะค่ะ